พร้อมแล้วก็ ไปสิครับนักเรียนครับ จะรอช้ากันอยู่ใหญ่นะครับอ่ะเรามาเริ่มเรียนครับ ในวิชา หน้าที่พลเมืองครับ ในหน้าที่ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ปิดไมค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะถามนะครับ อ่ะ ภาพที่หนึ่งจุดหนึ่ง ภาพที่หนึ่งครับ อ่ะ ภาพที่หนึ่งจุด นักเรียนเห็นอะไรในภาพบ้าง
เห็นนางรำค่ะ
มีมีคนทำอะไรอยู่ลูก คนกำลังทำอะไร
ลำค่ะ
รำค่ะ
อ่า เขาตอบว่าข้อแรกเนี่ยเขาถามว่า ศิลปะวัฒนธรรมไทยในภาพคือ คืออะไร ตอบพร้อมกัน
ลำ
เขาเรียกว่าอะไรลูก แตงกวา น้ำปาน
ลำประเพณี
เรียกว่า
ล
ลำประเพณีครับ
ประเพณีอะไรลูก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ยังไม่ถูก ลำนะลำถูกแล้ว แต่เราควรเขียนเป็นทางการว่า
รำใช่หรอ
ตอบว่า การอะไรดีลูก
ำค่ะ
การแสดง รำอะไร รำอะไร
ลำไทยเหรอครูลำไทยเหรอ
ต้อง อ่ะใส่ลงไ
การแสดง
เอ๊ะผมดู
ป เป็นการแสดงรำ
ไทย
ศิลปะวัฒนธรรมไทยดังกล่าวเนี่ย มีความสำคัญยังไงกับเราครับลูก จากภาพที่เรียนเห็น
เออเออ
เพลงนี้คือข้อต่อไป
การแสดงรำไทยเนี่ย บ่งบอกว่ายังไงลูกเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ย มันมีความสำคัญยังไงลูก
ความ
ตอบได้ไหม
มีความเป็นเอกลักษณ์
อ่าถูกต้อง ตอบ
เป็นเอกลักษณ์
เป็น
เป็น เอกลักษณ์ นะครับ
เอกลักษณ์
โจทย์ลงไปนะ ของใคร
ของไทย
ไทย
ของใคร
ไทยค่ะ
ของไทย
ของชาติไทยลูก ของชาติไทยนะ อ่ะจดลงไป สาม
เสร็จแล้ว
นักเรียนจะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยดังกล่าวได้ยังไงลูก ในป ห้าเนี่ยมีใครเรียนรำกับครูสาบ้าง
ไม่ครับ
มีไหม
เขาไม่ให้มา
มีใคร เป็นนางรำครูสาไหมครับป ห้า มีไหมในนี้
ไม่ค่ะ
ดีค่ะ
ไม่มีค่ะ อ่ะ
ไม่มีครับ
นักเรียนจะฝึก อ่ะ นักเรียนต้องอะไร ฝึกไหมลูก ฝึกรำได้ไหม
ต้องฝึกฟังค่ะ
ฝึก รำค่ะ
เพื่ออะไรเพื่ออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยไว้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ่ะ นักเรียนเขียนตามครูโจ้นะครับ ฝึกรำนะครับ เราต้อง ฝึกรำ อืม แล้วก็ และอะไรดี ชม
ไปโชว์ที่
การ
หลัก
แสดง
แสดง
รำไทย
อ่ะ เมื่ออะไร
ถ้ามีพิธี
เมื่อมีโอกาส อ่า แค่นี้เอง อ่า รีบจด รีบจด เราจะไปหัวข้อที่
แล้วค่ะ
หนึ่งจุดสอง กันต่อ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
วันนี้เราจะเรียนกันถึงประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบนะครับ นานหน่อย วันนี้เรียนกันนานหน่อยนะครับ อ่ะ
ว่าเป็นสอง
หนึ่ง สอง สาม ลอกเสร็จหรือยังลูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะ
แล้ว
เสร็จแล้วครับ
โอเค งั้นไปต่อ หนึ่งจุดสอง นักเรียนเห็นภาพอะไรครับในรูป
ตกเหรอคะ
การแกะสลักค่ะ
อ่า ถูกต้อง
ค่ะ
เขาแกะสลักอะไรบ้างในลูก
แกะสลักผลไม้
แกะสลัก
ดอกไม้ค่ะ
ผลไม้ค่ะ
ดอกไม้แล้วก็ผลไม้ค่ะแล้วก็ลูกปัก
การ แกะ สลัก ผัก
ก็ต้องเรียนเสียงดังอ่ะ
และ ผลไม้ นะครับ อ่ะ จดลงไป แล้วศิลปวัฒนธรรมไทยดังกล่าวเนี่ย
แล้ว
เกี่ยวกับการแกะสลักเนี่ย มันมีความสำคัญยังไงกับเราลูก
ฝึกทักษะการแกะ
รักษาวัฒนธรรม
มันเป็นยังไงลูก
รักษาวัฒนธรรมเหรอคะ
ตอบ ตอบตามครูนะครับ
ไปเปิดทีวีบ้าง
อ่ะ เป็นงาน
อดิเรก
ศิลปะลูก
อ้าว
ที่ให้ ความสวยงาม และ
หนูไม่ได้ไว้ไหน หนูไว้ตรงนั้นอย่างเดียว
ลวดลาย ความเป็นเอกลักษณ์ของไทย มีลวดลายนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของไทย อ่ะ ข้อสาม นักเรียนเองจะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยการแกะสลักนี้ไว้ได้ยังไงลูก เราต้องฝึกอะไรครับ
ฝึกการแกะสลัก ฝึกการแกะสลัก
ฝึกการแกะสลัก
อ่าถูกต้องแตงกวา แตงกวาตอบถูกต้องครับ
โอ้แล้วก็
ฝึกแกะสลัก
เออเวเวเว
ครับ และ
ผลไม้
ไม้ อ่ะ นักเรียนทั้งหมดปิดไมค์ก่อนครับ ทุกคนเลยครับ ปิดไมค์ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ปิดไมค์ปิดไมค์ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าข้อต่อไปคุณครูจะอธิบาย อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนอาจจะมีเสียงเข้ามานะครับ รบกวนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ปิดไมค์ปิดให้คุณครูด้วย โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ ในหน้าที่สิบ อ่ะ ยี่สิบสอง นะครับ หน้านี้นะครับ เสร็จกันหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวนะครับ
โอเคครับ เสร็จหมดแล้วคุณครูขออนุญาตลบนะครับ
ครับผม
อ่ะ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ ยี่สิบสอง ครับ คุณครูจะให้นักเรียนเป็นการบ้าน โอเค
เปรครับ
การบ้านนะครับ หน้า ยี่สิบสอง เขาบอกว่าให้นักเรียนไปสืบค้นข้อมูล เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ตัวเองสนใจมาหนึ่งตัวอย่างนะครับ งงใช่ไหมทำยังไง iPhone งงไหมลูก
งงอยู่ค่ะ
แตงกวางงไหมครับ อ่ะ คุณครูโจ้จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ชื่อศิลปะวัฒนธรรมไทยของครูโจ้จะเป็น อันนี้ตัวอย่างนะ วงเล็บก่อน อันนี้ให้เป็นตัวอย่างนะครับ ชื่อศิลปะวัฒนธรรมไทยของครูโจ้คือ การแสดงรำมโนราครูโจ้ชอบมากเลยนะครับ การแสดงรำมโนรา อันนี้ตัวอย่างนะลูกไม่ต้องลอกนะครับ ให้ดูเป็นแนวทาง สองจุดสอง คุณค่าและความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมไทย การรำมโนราเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ นักเรียนลองไป search ใน Google ดูนะลูกนักเรียนอยากจะทำศิลปะวัฒนธรรมไทยอะไรนะครับ มีให้เลือกมากมาย อ่ะ นี่คือตัวอย่าง เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับ
การศิลปะของวัฒนธรรมไทย
สองจุดสาม ทำไมนักเรียนถึงชอบศิลปะวัฒนธรรมไทย นี้เพราะเหตุใด เพราะว่าของคุณโจ้นะครับ
พอคะแนน
เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่สวยงาม
ศิลปะของวัฒนธรรมไทยที่สวยงาม
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นักเรียนไม่ต้องลอกนะครับ อ่ะ สองจุดสี่ นักเรียนจะมีแนวทางในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย อันนี้ให้คงอยู่ต่อไปได้ยังไง ตอบได้เลยครับว่า ฝึกนะครับ รำมโนรา เราต้องฝึกรำมโนรานะครับ เหมือนกับโจทย์ของเรา แค่นี้เองนะครับ แล้วก็เขาถามว่า สองจุดห้า การเอาใจใส่นักเรียนจะซื่อสัตย์สุจริตหรือตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ให้นักเรียนติ๊ก ติ๊กไปเลย ทุกคนติ๊กพร้อมกัน นี่คือคำว่าตั้งใจนะครับ ติ๊กถูกนะครับ ดังนั้นเนี่ยการบ้านชิ้นนี้มีใครสงสัยตรงไหนถามเลย คุณครูจะได้ไปต่อ มีไหม น้ำปั่นสงสัยไหมลูก iPhone เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
เฟิร์ส เฟิร์สเข้าใจไหม
ครับผม
อ่าแตงกวา แตงกวาเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
น้องพลอยเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
บาส บาสเข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
เทียนหอม เข้าใจไหมครับ
ฮะฮะอะไรนะคะ
เทียนหอมเข้าใจไหมครับ การบ้านที่ให้ทำ
เข้าใจค่ะ
จักริน
เข้าใจครับ
เติ้ล
เข้าใจครับ
โอเค น้ำชาย น้ำชายเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
โอเคครับ คอปเตอร์ คอปเตอร์เข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
โอเค ถือว่าทุกคนเข้าใจนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงเกี่ยวกับหน้า ยี่สิบสาม สักเล็กน้อยนะครับ งานหน้านี้คุณครูนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตบันทึกไว้ให้ดูนะครับ โอเค คุณครูบันทึกไว้แล้ว ลบครับ อ่ะ นักเรียนมาดูตัวอย่างสินค้าไทยนะครับ ก็คือของคน
ไทย
ของคนไทยนะครับ อ่ะ อันแรก นักเรียนจะเห็นว่าข้าวของเครื่องใช้เนี่ยของคนไทยเยอะมาก ถูกต้องไหมครับ เป็นการบ่งบอกว่าเราเนี่ยมีความภาคภูมิใจนะครับ ในการจะใช้ในเรื่องของสินค้าไทยนะครับ ต่อไปดูหน้า ยี่สิบสี่ ครับ หน้ายี่สิบสี่เนี่ยเราจะพูดถึงการดูแลโบราณสถาน และโบราณวัตถุ อ่าเด็กๆป ห้า ครับ นักเรียนเคยไป วังนารายณ์กันไหมครับ
เคยค่ะ
ทุกคนต้องเคยไปวังนารายณ์เนาะ แล้วถ้า เราไปขีดเขียนหรือทำลายบนโบราณวัตถุเขาได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
เราไป
ไม่ได้
ขยะ ได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ครับ
เราไปเดินแล้วเราคุยกันในที่ โบราณสถานได้ไหมลูก
ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะ
เกียรติสถานที่นะครับ หรือเราไปวิ่งเล่นบนโบราณสถานเขาได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้นะครับเราต้องรณรงค์นะครับ ช่วยกันดูแล นะแล้วสมมติว่า มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ให้เป็นเฟิร์สแล้วกัน เฟิร์สเนี่ย ไปเจอของชิ้นหนึ่งใน เราเรียกว่าเป็นโบราณสถาน นะครับ ที่ วังนารายณ์ราชนิเวศแต่เราเจอเป็นโบราณวัตถุ เฟิร์สเจอเงินพดด้วงในหน้าที่ยี่สิบห้า นักเรียนดูหน้ายี่สิบห้าตามกูโจ นะครับ เฟิร์สเจอเงินพดด้วง เฟิร์สหยิบฉวยขึ้นมาเป็นของตัวเองเลยได้ไหมครับ ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได
ไม่ได้
้ นะครับไม่ได้นะลูก หรือคอปเตอร์ เจอช้างทรงเครื่อง ช้างของวังนารายณ์ราชนิเวศ ไปเคลื่อนที่ของเขาซะงั้น ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ นะครับ หรือ น้ำชายแบบว่า หูครู อันนี้คือเครื่องสังคโลก ผมอยากได้มากเลยผมขโมยเลยกลับบ้านของตัวเองได้ไหมลูก
ไม่ได้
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 ค่ะ
ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
เราไม่ควรหยิบฉวยนะครับมาเป็นของตนเอง
มาเมื่อปัดบ้าง
แล้วก็ไม่ควร ที่จะไปจับต้องเคลื่อนย้ายของของเขา ปฏิบัติตามกฎระเบียบสอดส่องไม่ให้มีการ เกิดการขโมยของเกิดขึ้น แล้วก็ช่วยกันดูแลโบราณวัตถุ นะครับเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ดูต่อไป อ่ะ ต่อมาหน้าที่ยี่สิบหกครับ สาธารณสมบัติ สมมุติว่านักเรียนมาโรงเรียน สาธารณสมบัติของโรงเรียนเราคือ อะไรรู้ไหม สนามเด็กเล่น อ่ะ สมมุติว่าสนามเด็กเล่นโรงเรียนเราเนี่ย เป็นสาธารณสมบัติชิ้นหนึ่ง โรงอาหารของโรงเรียนเราเป็นสาธารณสมบัติชิ้นหนึ่ง
เรียน
นักเรียนไปขีดเขียนบนโต๊ะอาหารกินข้าวได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
มา
ไม่ได้นะครับ เราเรามัดระวังนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย
เอา
ไม่ควรขีดเขียนนะครับ ต่อไปในหน้า ยี่สิบสี่ ครับ คุณครูจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าการปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดีเนี่ย เกิดจากการที่เราชาวพุทธนะครับ เข้าวัดทำบุญ ตักบาตร ฟังพระเทศน์ ส่วนชาวคริสต์ก็จะเข้าโบสถ์นะครับ เพื่อศึกษาหาความรู้ทางโลกและทางธรรมไปพร้อมกัน และเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยและหลักคำคำสอนของศาสนา นั่นเองนะครับ เอาละครับ คุณครูจะขอ อ่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดอันสุดท้ายกันก่อนจะหมดชั่วโมงนี้นะครับ อ่ะ เปิดหน้า สามสิบเอ็ด ครับ หน้า สามสิบเอ็ด ทำพร้อมกับครูโจ้นะครับ วันนี้เราจะเรียนถึงหน้า สามสิบเอ็ด นะครับ การบ้านหน้าที่เท่าไหร่
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองค่ะ
โอเค งั้นเรามาดูหน้า สามสิบเอ็ด เป็นแบบฝึกหัดนะครับ หกชั่วโมงนะครับ อ่ะ
ตัดไปกับมือเลยค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่ง พร้อมนะครับ ทำพร้อมกัน
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่ง เขาบอกว่า ทันชยา ชอบซื้อสินค้าจากต่างประเทศ เพื่อจะให้คนอื่นมองว่าตนเนี่ย รสนิยม อ่ะ หนึ่ง การปฏิบัติตนของคนคนนี้ ส่งผลยังไงครับ
เงินออก
เขาซื้อของแต่สินค้าต่างชาติ แต่เขาไม่เคยซื้อของในประเทศเราเลย เขาไม่เคยซื้อของในประเทศชาติของเราเลย
โอ้โห
อ๋อ
เราคิดว่าเขาเป็นคนยังไงครับ ถ้าพูดง่ายๆ
แปดครับ
ถ้าพูดง่ายๆ
อนุรักษ์ ของชาติไทย
เหมือนเรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งในห้องเรียน ซื้อแต่แบรนด์เนมของนอก ซื้อแต่แบรนด์เกาหลีนะครับ หรือซื้อแต่สินค้าเกาหลี ไม่เคยซื้อสินค้าของไทยเลย หรือจะเป็นสินค้าอื่นก็ได้ที่เป็นของนอก นักเรียนคิดว่าเพื่อนคนนี้เขาเป็นคนยังไงครับ
ไม่อนุรักษ์ของชาติไทย
สิ้นเปลืองไหม
เปลือง
สิ้นเปลืองครับ
ซื้อมาก็ไม่ใช้
สิ้นเปลืองอย่างไรเหตุผลครับ
เกิดการ อ่ะจดลงไปหนึ่ง เกิดการสิ้น เปลือง และอะไร เป็นการ ใช้ จ่าย อย่าง อย่างไร
ฟุ่มเฟือยค่ะ
ต้อง ฟุ่มเฟือย
หมวกมันไปไหน ไม่ใช่
อ่ะ จดลงไปครับ สอง ถ้านักเรียนเป็นเพื่อนกับเด็กผู้หญิงคนนี้ หรือเป็นเพื่อนของคนในห้องเราเนี่ย นักเรียนจะบอกเพื่อนคนนี้ในห้องของเราว่ายังไงดีครับ ชักชวนลูกเราต้องชักชวนเขา จูงใจเขานะครับ ชักชวน ให้ใช้ ใช้อะไรลูก
ชาติไทยค่ะ
สินค้าไทย อืม โอเค จดลงไป ต่อไปเราจะมาดูข้อที่ สองกันต่อนะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนสักเล็กน้อยนะครับ ให้เพื่อนจดก่อนนะครับ เอาละ คุณครูไปต่อได้เลยนะครับ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ
จดเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเค
เสร็จแล้ว
อ่ะ เรามาดู หนึ่งจุดสอง นะครับ นักเรียน หนึ่งจุดสอง เขาบอกว่าพิมพ์ชยา ชอบใช้สินค้าไทย และมักซื้อแต่สินค้าของไทย ไปฝากเพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติอยู่เสมอ การปฏิบัติของเพื่อนคนนี้ส่งผลยังไงครับ
ทำให้คนต่างชาติรักในของไทย
ตอบครับ โอ้ มีอะไรอีก ต่อมาต่อมา
อนุรักษ์ สินค้าของไทย
เป็นการ
อนุรักษ์
เป็นการอะไรดี
สินค้าไทย อนุรักษ์สินค้าไทย
เผยแพร่ได้ไหมลูก
การเอาวัฒน
ค่ะ
เราเป็นการเผยแพร่ เผยแพร่อะไรเนี่ย
ของของไทย
สินค้าของไทย
แพร่เผยแพร่วัฒนธรรมของไทย
สินค้า สินค้าไทย
สินค้าไทยลูก เป็นการเผยแพร่สินค้าไทยนะครับ ให้ใครรู้จัก
ต่างชาติ
ให้คนต่างชาติรู้จัก
ต่างชาติค่ะ
ให้เป็น
เป็นที่รู้จัก
ให้เป็นที่รู้จัก ของใคร
ของไทยค่ะ
ของชาวต่างชาติของ
ชาว
การมาเที่ยวนี้มันหยิบถึงอะ
ต่างชาติสองนักเรียนจะนำแบบอย่างที่ดีของเพื่อนคนนี้มาปฏิบัติยังไงครับ
ส่งของให้คนต่างชาติทุกวัน
เขาพาลูกไปลอยกระทงเมื่อวานแม่ถามลูกไปลอย
ไม่ซื้อของต่างชาติ
ตอบครับน้ำปานรู้ไหมครับ
ถนนใหญ่แน่เลย
แตงกวารู้ไหมครับลูก
ที่อะไรวะ
ไม่ซื้อของต่างชาติ
ทาน
สนับสนุนสินค้าไทยสิลูกเราต้องช่วยกันนะครับสนับสนุนนะครับสิน
ค้าไทย
ค้าไทย
ไทย
โอเคนะครับ
หมดหรือยังครับ
หมดแล้วครับ
อ๋อ
อ่ะ
พอดีไปผมแล้วหนึ่ง
อย่าลืมนะครับอย่าลืมเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับเราจะมาเรียนกันต่อนะครับในหน้าที่สามสิบสองนะครับเราจะทำแบบฝึกกันต่อนะครับงั้น
พูด
ชั่วโมงนี้ครูโจ้ฝากไว้เพียงเท่านี้อ่ะก่อนหมดชั่วโมงนะครับก่อนหมดชั่วโมง
สวัสดีครับ
ยังครับ
เอาครับครับครับ
จะรีบไปไหนครับน้ำชายครับเดี๋ยวทุบเลย
โอ้โห
ไม่รู้นะ
อ่ะก่อนหมดชั่วโมงนะครับ
รีบทำงานครู
อ่ะ